โอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดไม่หมานนะจ๊ะวันนี้ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานยังไม่ขึ้น ก็เลยมาทะเลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาทะเลนี่ดูงามบ่พี่น้องจ๋า งามบ่คะ นี่ พามาเก็บคะน้าทะเลเด้อจ้ะเด้อ กอนี่มันอลังการงานสร้าง เบิ่งพี่น้อง กอใหญ่มาก อุ้ย นี่จ้ะ นี่ กอใหญ่มาก เบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า ใหญ่คักบ่พุ้นน่ะ เฮ้ย กอแบบใหญ่อีหลี อลังการงานสร้างอีหลีจ้ะ ปาด สิเลือกเล็มเอาแหนงเพิ่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่ มาบัดนี้ พามาเก็บคะน้าทะเล เขาเอิ้นเก็บแหนงเก็บใบมันบ่ นี่ จั่งซี้ก็กินได้เด้อนี่พี่น้อง นี่ พอกินได้อยู่จ้ะ นี่ นี่ เอาไปอ่อมแซ่บคักแท้เด้อ <laughs> เนี่ย เนี่ย โอ้ เด็ดมันขนาดเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ นี่ แหนงเพิ่น แล้วก็เป็นดอกแล้วพร้อม พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเป็นดอกอย่างเดียว เป็นเม็ดแล้วจ้ะ เป็นเม็ดแล้ว เป็นเมล็ดแล้วนะจ๊ะ นี่ เฝ้าเก็บก่อน เพราะว่าหยัง จอดรถไว้กลางทางจ้ะ นี่ใบนี้สวยมากเนี่ย เห็นบ่ กอแบบใหญ่เลย กอใหญ่มากพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย กล้องข่อยก็จักเป็นแนวใด ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย เอ้ย ดูใบเขาสินี่ ใบใหญ่เพิ่น ใบใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาแล้วมันสิเป็นแนวนี้เลยจ้ะ โอ้ย ข่อยสิพาหมู่เจ้าล้มเบิ่ง นี่ ปาด คืออลังการงานสร้างงามแท้หึ งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตั๋วนี่ งามแฮง เก็บคะน้าทะเลไปไว้ถ้าอ่อมนะจ๊ะ นี่ใบอ่อนๆ เพิ่นเห็นบ่ เนี่ย นี่พอเก็บได้ เอาเลย นี่เห็นบ่ เมล็ดเพิ่นนี่ ลีบดอกพี่น้องนี่ มันส่วนมากมันบ่ค่อยได้ผลดอก มันบ่ค่อยอยู่ มันหล่นลงกะ น้ำทะเลกะซัดลาวไปจั่งซี้แหม นั่นล่ะแพทถึงได้สูนว่า คนเป็นหยังคือไปเก็บทะเล แถวบ้านแพทนั่น ไปเก็บได้ เป็นหยังคือขุดไป เพราะว่าเขาใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนานมากเนาะพี่น้องจ๋า ถ้ามันหลายๆ สิบ่ว่า ถ้ามันหน่อยๆ มันต้องซอยกันอนุรักษ์เลยเนาะ แม่นบ่ เฮาสิได้มีกินดนๆ นะ เพราะว่าเวลาแพทเก็บ แพทก็บ่ได้ตัดเอา แพทก็จ่งนั่นจ่งนี่จ่งแหนงไว้ เพื่อให้เพิ่นขยายพันธุ์ เพื่อให้คนอื่นได้มาเก็บต่อจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า สวยมากค่ะ นี่กินได้นะคะ อุ้ย กอใหญ่มาก งามคักเด้อพี่น้อง แนมมานี่แบบสุดยอดเลย กอเดียวนี่ก็สุดยอดเลย ทะเลแถบนี้ เบิ่ง สวยมาก พุ้นดอกเพิ่นยังอยู่อยู่พุ้นน่ะ เบิ่งทะเล ทะเลก็งามงาม <laughs> สวยจริงอะไรจริงทะเล ย่างไปเบิ่งทะเลจักหน่อยก่อน ก่อนที่สิมีคนมา <laughs> ก่อนรถคันอื่นสิมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ หอยเป็นตาเก็บบ่ เดี๋ยวสิพา คันสิเก็บสิพาไปอีกหม่องหนึ่งดอก น้ำกำลังลงจ้ะ น้ำกำลังลง เบิ่งทะเล ออกทะเลเด้อจ้ะเด้อ มันงามอีหลีจ้ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ อันนี้ผักกาดอีหยังน่ะ ที่เพิ่นว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ลักษณะเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อ งามอยู่ ผักหมน่ะแก่หมดแล้วนะจ๊ะ ผักหมทะเลเขาแก่หมดแล้วเด้อ ขมแล้วนะคะ ไม่เก็บกินแล้วจ้า นี่ มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนว่าขอเมล็ดแหน่เด้อ แพทคิดว่าตอนแพทกลับมันใหญ่ มันแก่บ่ทันดอกพี่น้อง เขายังไม่ได้นั่นเลย มันใหญ่บ่ทันตอนแพทกลับไทยดอก เม็ดมันน่ะ มันแก่บ่ทันดอกแพทว่า โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย งามคักเนาะ ทะเลสวยมากเนี่ย บรรยากาศ วิวบรรยากาศ สุดยอดอลังการงานสร้างมากเลยพุ้นนะ เบิ่งบักหอยดู เป็นตาเก็บบักหอยบ่ <laughs> นี่ โอ้ย หน่วยบ่เริ่มเลย เนี่ย อ้าว เป็นตาเก็บตัวละพี่น้อง นี่ เบิ่ง หน่วยบักใหญ่หนึ่งแหม มันต้องมีหน่วยใหญ่อีกบ่นี่ โอ้ย หลายตัวละ เนี่ย เป็นตาลุ้นแท้นี่ เป็นตาลุ้นแท้ เป็นตาลุ้นเก็บบักหอยแท้บัด เนี่ย โอ้ย ว่าซั่น เดี๋ยวหาหม่องจอดรถกันนะ โอเค เดี๋ยวดูทำเลก่อน เจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์จ้า รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ อู้ สุดยอดความฟินเลยเนาะ